สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาเรียนรู้คำที่ผสมสระอะนะคะ ซึ่งเป็นการทบทวน เราเรียนผ่านมาแล้วในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เราก็มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับในบทที่ห้าที่เรากำลังเรียนอยู่นะคะคำที่ผสมสระอะหรือที่เราได้เรียนในเรื่องของคำที่ประวิสัญชนี ประวิสัญชนีก็คือที่มีรูปอะนั่นเองนะคะ แต่คำที่ผสมสระอะสระอะเป็นสระเสียงสั้น คำที่ผสมสระอะจะมีทั้งมีตัวสะกดและก็ไม่มีตัวสะกดนะคะ คำที่ผสมสระอะเมื่อมีตัวสะกดรูปอะก็จะเปลี่ยนไปเป็นไม้หันอากาศ ซึ่งเราเรียกว่าสระเปลี่ยนรูป เรามารู้จักคำที่ผสมสระอะแล้วก็ไม่มีตัวสะกดหรือที่เรียกกันว่าแม่กอกานะคะ เช่นคำว่ากะ ตะ จะ ชะ นะ สะ กระ หรือคำว่าประ เรามาดูคำที่ผสมสระอะแล้วมีตัวสะกดในมาตราแม่กงนะคะ เช่น ดออะงอดัง ขออะงอขัง รออะงอรัง ลออะงอลัง ขออะงอขัง ปออะงอปัง วออะงอวัง สออะงอสังไม่เอกสั่ง ต่อไปมาดูคำที่ผสมสระอะแม่กลนะคะ กออะนอกัน ขออะนอขัน วออะนอวัน ดออะนอดัน คออะนอคัน ปออะนอปัน สออะนอสันไม่โทสั้น คออะนอคันไม่เอกขั้น หรือแม่กดนะคะ กออะดอกัด ขออะดอขัด วออะดอวัด จออะดอจัด หออะดอหัด คออะดอคัด ออะดอปัด หรือออะดออัด มาดูแม่กกค่ะ แม่กก กออะกอกัก จออะกอจัก ชออะกอชัก รออะกอรัก ดออะกอดัก ปออะกอปัก หออะกอหัก หรือลออะกอลออะกอลักนะคะ ต่อไปมาดูแม่กบค่ะ กออะบอกับ ขออะบอขับ จออะบอจับ วออะบอวับ รออะบอรับ สออะบอสับ ปรออะบอปรับ กรออะบอกลับ หรือแม่กลมนะคะ เราจะจะมีไม่มากนะคะ เช่นสออะมอสัม เช่นคำว่าสัมพันธ์ หรือทออะมอทำ อย่างเช่นคำว่ายาทำใจนะคะ ต่อไปเรามาดูคำผสมสระอะนะคะ ที่เป็นคำ เรามาอ่านเป็นคำที่มีความหมายชัดเจนด้วยนะคะ เช่นคำว่า ไม่มีตัวสะกด เช่นคำว่าทะเล ระยะทาง ขณะนี้ คะน้า สะอาด นะคะ มะระ ตะปู ชะนี สะพาน ซึ่งเราได้รู้จักมาในส่วนของที่เรารู้จักว่าคำประวิสัญชนีนะคะ ก็คือคำที่ผสมสระอะไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปมาดูคำที่ผสมสระอะมีตัวสะกดเป็นคำนะคะ เช่นคำว่าเสียงดัง กักขัง รังนก วังเวง สั่งงาน วันจันทร์ แบ่งปัน ปลากัด ขัดใจ ไปวัด หัดเขียน ปัดกวาด หรือคำว่า รู้จัก ชักช้า รักกัน กับดัก ปักเสื้อ ไม้หัก ลักขโมย คนขับ ปรับปรุง เงาวับ รับรอง ของประดับ นักเรียนจะสังเกตนะคะ ว่าเราจะไม่เห็นรูปสระอะ ซึ่งสระอะนั้นได้เปลี่ยนรูปไปแล้วเมื่อมีตัวสะกดนะคะ เปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับคำที่ประวิสัญชนีนะคะ ถ้าคำประวิสัญชนีก็คือคำที่เราเห็นรูปสระอะนะคะ หรือคำที่ไม่ประวิสัญชนีก็คือคำอักษรนำที่อ่านออกเสียงอะแต่ไม่มีรูปอะ แต่ในส่วนของคำที่ผสมสระอะแล้วเปลี่ยนรูปเมื่อมีตัวสะกดไปเป็นไม้หันอากาศ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคำที่ประวิสัญชนีนะคะ ต่อไปมาดูประโยคนะคะ เรามาฝึกอ่านประโยค แล้วนักเรียนสังเกตนะคะว่ามีคำไหนที่เป็นคำที่ประสมสระอะนะคะ หรือผสมด้วยสระอะแล้วก็เปลี่ยนรูปเมื่อมีตัวสะกดนะคะ เปลี่ยนรูปเมื่อมีตัวสะกดนะคะ ต่อไปมาดูค่ะประโยคแรก ครอบครัวของฉันกำลังเดินทางไปพักผ่อนที่ทะเลสิชล ก็จะมีคำว่าฉันกำลังพักนะคะ ต่อไปมาดูประโยคที่สองค่ะ นักเรียนช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน คำที่ผสมสระอะคือคำว่าสะอาดนะคะ แล้วก็มีคำที่ผสมสระอะแล้วมีตัวสะกดแล้วเปลี่ยนรูปเช่นนักเรียนนะคะ หรือคำว่าช่วยกันนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ค่ะ คุณครูจะแสดงขีดเส้นใต้ไว้ให้เห็นนะคะ ต่อไปมาดูประโยคที่สามค่ะ คุณครูสั่งงานให้นักเรียนทำเป็นการบ้าน คำว่าสั่ง คำว่านัก ต่อไปค่ะ ภูผาและน้ำใสซื้อหนังสือที่ร้านค้า ก็จะมีคำว่าหนังสือ เราต้องรู้จักแบ่งปันสิ่งของให้คนอื่น คำว่ารู้จัก คำว่าแบ่งปันนะคะ ต่อไปคุณยายไปทำบุญที่วัดทุกวันพระ ก็จะมีคำว่าวัดนะคะ ทุกวัน คำว่าวัน แล้วก็คำว่าพระ ซึ่งไม่มีตัวสะกดนะคะ สร้อยข้อมือเป็นเครื่องประดับที่แม่ชอบมาก คำว่าประดับนะคะ ประโยคสุดท้ายคุณพ่อขับรถอย่างระมัดระวัง เราก็จะเห็นคำว่าขับ แล้วก็คำว่าระมัดระวัง ซึ่งมีคำที่มีสระอะไม่มีตัวสะกด และคำที่มีสระอะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศมีตัวสะกดนะคะ ทั้งหมดนี้คือคำที่ผสมสระอะ ซึ่งก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องอยู่ก็คือคำที่มีรูปสระอะก็คือคำที่ประวิสัญชนี ส่วนคำที่มีประสมสระอะแล้วก็มีตัวสะกดแล้วเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศ อันนี้ก็จะเป็นคำที่อยู่ในประเภทที่คำประสมสระอะนะคะ คำที่ประวิสัญชนีก็คือเห็นรูปสระอะ และก็ไม่ประวิสัญชนีคือออกเสียงอะ และก็ไม่มีรูปอะ ส่วนคำที่เราเรียนวันนี้เน้นไปที่คำที่ประสมสระอะ แล้วก็มีตัวสะกด แล้วก็เปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศนะคะ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับคำกับเรื่องที่คำที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่นักเรียนในเรียนในบทที่ห้า แล้วก็จะไปเกี่ยวข้องในแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะทำต่อจากนี้นะคะ สวัสดีค่ะ